ไปกันต่อครับที่หนุ่มฮอตของเรานะครับ น้องไรอันนั่นเองล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วพี่ตุ๊กกี้
งานนี้บอกเลยว่าหลายคนตั้งตาแม่แม่ตั้งตามองตั้งตาชมตั้งตาดูเลยค่ะกับไรอัลกาจบัณฑิตติดรอวิชาหัวใจซิงเกิลใหม่ล่าสุดเมื่อวานนี้หนึ่งทุ่มตรงบอกเลยว่าปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเราไปเจอเจ้าตัวเนาะ
เออ ครับ
ซิงเกิลนี้อะไรยังไงนะถามเลยค่ะไรอันเชิญครับ
เชิญครับไรอันครับ
เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมา
เพลงนี้มันเป็นเนื้อหาอะไรประมาณไหนฮะไรอัน
เนื้อหาก็เป็นแบบว่าคือมันย้อนกลับไปตอนที่เราแบบเป็นเด็กประถมอะไรเงี้ยก็จะมี
อืม
puppy love นิดนึงอะไรเงี้ยอ่าและซึ่ง
เออเออเออ
puppy love ตอนนั้นอ่ะมันส่งผลถึงปัจจุบัน
อืมตอนร้องไปอัดไปนี่คือภาพแต่ละภาพมันมาในหัวเป็นเป็นช็อตๆเลยว่าไรอัน
<laughs> ก็มาบ้างครับมาบ้างเออแบบบรรยากาศฝนตกนั่งรอฝนหยุดด้วยกันอะไรเงี้ยมีความทันสมัยขึ้นอ่าใช่ใช่จะมีความแบบเออสตริงเก้าสิบนิดๆก็คาดหวังไหม
เออ อืม อืม อืม
ก็เอาจริงๆก็อยากจะให้ทุกคนได้รับความสุขจากจากผลงานของเราด้วยอะไรเงี้ยทุกทุกท่านที่ได้รับฟังรับชมครับผม
อืม
เอ็ม วี ก็จะเป็นทางแบบจะมีแบบว่า feel โรงเรียนแล้วก็เป็นชุดแบบเหมือนมาร้องในโรงเรียนอะไรเงี้ยอ่าก็จะมีไรอันตอนเด็กๆด้วย
อืม เออ
อ่าใช่ใช่ต้องรอดูครับเราคือเรานั่งดูน้องๆที่ที่มาเป็นเป็น extra ที่เป็นนักเรียนเด็กน้อยเออมันก็แบบน่ารักดีเหมือนเรามองตอนเราเป็นเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> รอฟังเพลงเต็มๆได้เมื่อไหร่อะไรยังไงฝากแฟนๆหน่อยฮะ
ครับผม ครับผมสามารถรับชมบทเพลงได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับผมติดรอวิชาหัวใจครับผม
อืม
ย้ำอีกทีค่ะติดรอวิชาหัวใจนั่นคือซิงเกิลใหม่ล่าสุดของไรอันไม่แน่นะวันนี้นะคะที่ขอนแก่นอาจจะได้ฟังเพลงนี้จากปากไรอันตรงๆสดๆเลยก็ได
เดี๋ยวไป้เจอกันนะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับแม่แม่เตรียมตัวเจอนะ
ใช่ครับ อืม